ต่อไปให้มาพบกับลูกทุ่งสาวกันบ้างครับ วันนี้เธอจะมาพร้อมกับเพลงสนุกๆที่ทำให้คุณหิวครับ กินจุ๊บจิ๊บแบมบี้หมายเลข5
เศร้าเศร้าเศร้ารักเราก็มีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจเลยได้แต่กินเจ็บใจเลยได้แต่กินกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ ส้มตำปูเค็มยังเต็มครกเลยปูนึ่งเอ่ยถ้ามีน้ำจิ้มแซ่บหลายฉีกไก่นาน้ำปลาจิ้มหน่อยดีไหมแล้วตามด้วยไข่ลูกเคยอร่อยนักเอ่ยก็เลยต้องกิน ผัดไทยสักจานเบิกบานหัวใจ ปลาหม้อไฟต้องกินให้ได้คราวนี้ เป็ด พะโล้ชิ้นโตเนื้อแน่นอย่างนี้คือจอระลี จากไฟมันอยู่ที่ใจเลยได้แต่กิน เศร้าเศร้าเศร้ารักเราคือมีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจเลยได้แต่กินเจ็บใจเลยได้แต่กินกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ ออกไป ลองชิม สริมสักชามมันเชื่อมตามพลามสักหน่อยดับโมโห เผือกฝอยทองเต้าหู้ลอช่องชามโตทุเรียนสักโลก่อนนอนไม่ต้องงองอนคนที่ใจหินสตรอเบอรี่ไอติมวานิลา กินน้ำตาแล้วมันคงคืนไม่ชื่นใจ เปิดไข่หวานลูกตาแช่อิ่มสดใสหม้อแกงแตงไทยกล้วยบวชชีอร่อยทุกทีที่ถูกกับลิ้น เศร้าเศร้าเศร้ารักเราก็มีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจเลยได้แต่กินเจ็บใจเลยได้แต่กินกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บสตรอเบอรี่ไอติมวานิลา กินน้ำตาแล้วมันคงขืนไม่ชื่นใจ เปิบไข่หวานน้ำตาลแช่อิ่มสดใสหม้อแกงแตงไทยกล้วยบวชชีอร่อยทุกทีที่ถูกกับลิ้น เศร้าเศร้าเศร้ารักเราก็มีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจเลยได้แต่กินเจ็บใจเลยได้แต่กินกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
หมายเลข5แบมบี้กับเพลงกินจุ๊บจิ๊บครับ โอ้โหแบมบี้คะ รับก่อนครับสำหรับพวงนี้นะฮะ เดี๋ยวให้อีกสักนิดนึงนะครับ คุณแม่มาคุณยายมานะฮะวันนี้กินจุ๊บจิ๊บนะครับในแบบของแบมบี้ โอเคนะครับโอเคครับแบมบี้
เอาล่ะขอบคุณมากครับสำหรับทุกกำลังใจันะครับ
ขอบคุณมากนะคร บ ตัวยิ่งเล็กๆอยู่ โดนบังไปหมดเลยฮะ
<laughs>
เอาละครับ กินจุ๊บจิ๊บนะฮะในแบบของแบมบี้วันนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรบ้างพี่วิ่งสามท่านจะว่าอย่างไรนะฮะ โอ้โห โอเคครับ เราเริ่มต้นที่พี่เพชรเลยก็แล้วกันนะฮะพี่เพชรเชิญครับ
ก็วันนี้นั่นน่ะแบกของกันเข้าไป
ตรงนี้ลูก
ของเยอะ นะครับแบมบี้ น่ารักมากๆนะครับวันนี้ ทั้งน่ารักทั้งสวยแต่นี้เรามาว่ากันเรื่องการร้อง นะฮะพอเรื่องการร้องปุ๊บเนี่ยปัญหาของแบมบี้ที่มีมาตลอดคือความหนักเบา นะครับของเสียงร้องตอนนี้มันเหมือนกับมันเป็นเส้นตรงมันจะไม่มีหนักไม่มีแผ่วไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะนิ่งๆซึ่งทำให้เพลงเนี่ยดูน่าสนใจน้อยลงนะครับแล้วก็ในบางช่วงพี่เห็นเวลาดนตรีโซโล่รู้สึกแบบว่าเหมือนจะงงๆไม่ใช่ฉันจะทำอะไรดีเนี่ยนะจริงๆแล้วลักษณะเพลงแบบนี้เนี่ยเพลงกินจุ๊บจิ๊บเนี่ยเป็นเพลงที่น่ารักนะครับ มันคงจะดีนะครับถ้าพี่ได้เห็นแบมบี้แบบรั่วๆนะบนเวทีมันจะช่วยให้เพลงมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแต่วันนี้มันก็ยังมีอาการแบบเกร็งๆอยู่แต่ถามว่าพยายามไหมที่ จะน่ารักแล้ว ไม่รู้จะใช้ศัพท์ว่าอะไรพยายามแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็มันยังไม่ถึงใจ นะแต่ว่านั่นแหละน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เพชรครับ พี่มาจ๋า
จ้า อย่างนี้เขาเรียกว่าลูกทุ่งไฮโซ คือไอ้กลิ่นอายของลูกทุ่งแบบบ้านนอกบ้านนอกที่มีเสน่ห์เสน่ห์อย่างเงี้ย มันไม่มีเลย มันไม่มีอยู่ในเพลงเมื่อกี้นี้มันไม่เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยของเสน่ห์ลูกทุ่งเนี่ยมันต้องอยู่ที่โทนเสียงมันต้องอยู่ที่สำเนียงมันต้องอยู่ที่ความที่ต้องรั่วออกมามันจะต้องเต็มที่แล้วจะถามบอกว่าแล้วมันจะ ดูดีไหมโดยรวมๆไปดูไปเรื่อยๆก็โอเคอยู่ไม่ได้ว่าไม่โอเคเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูจริตดี คือมีจริตดีดดิ้นทำนู่นทำนี่ได้ดีมากๆเลยทีเดียวดีดีเหมือนกับว่าจะน่าจะเป็นตัวแทนลูกทุ่งเก่าๆที่มันอ้วนแล้วหรือว่ามัน
คุณแม่พาดพิงคุณแม่พาดพิง คุณแม่พูดทั่วไปคุณแม่พูดทั่วไป
พี่ให้ ครับผมพูด
พูดถึงทั่วไปถ้าไม่ใช่เรายังผอมอยู่โอเคเข้าใจไหม
คนอื่น
มันคือมันอ้อนแอนอรชรมันแบบดูแล้วดูมันน่ามองอ่ะน่ามองมากกว่าที่แล้วมาที่มีอยู่ทั่วไปนั้นแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะต้องขอบอกเลยจริงๆว่าการที่เราจะทำให้ลูกทุ่งเนี่ยมันมีเสน่ห์ขึ้นมาได้เนี่ยมันจะต้องทำในลักษณะที่ ได้ใจคนที่ดู ออกมาเพราะว่าความที่มันไม่ได้ใจเมื่อสักครู่ที่ทำไปทั้งหมดในหนึ่งเพลงนั่นก็คือเหมือนเป็นการท่องอาขยานเลยเรียกว่าลูกทุ่งอาขยานค่ะ
ขอบคุณครับพี่มาครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่โจบ้างพี่โจ
ก็คงต้องอาจจะไม่รู้นะพี่มองแบมบี้มาทุกอาทิตย์เนี่ยแบมบี้เหมือนแมวเก้าชีวิตแต่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะนะหน้าตาก็เปลี่ยนไปสไตล์ก็เปลี่ยนไปวิธีการร้องก็เปลี่ยนไป ซึ่งน่าสนใจ ถามว่าลูกทุ่งเนี่ยมันยากแค่ไหน พี่บอกได้เลยว่ายากที่สุดในพวกเพลงทั้งหมด ที่พึงจะร้องไม่มีใครสามารถร้องลูกทุ่งได้สมบูรณ์ได้กับคนที่เป็นลูกทุ่งจริง ๆ นะครับ แต่ว่าวันนี้เพลงที่แบมบี้เลือก มันไม่ใช่เพลงที่ยากในสไตล์การใช้เทคนิคเยอะงั้นพี่เห็นว่า feel ของการร้องคุณทำได้ ถามว่า ลูกทุ่งคือความชัดเจน วันนี้แบมบี้ร้องชัดเจน เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์เป็นลูกทุ่งนั่นเอง แต่ถามว่าเต้นเชะไหมเชะถามว่าพร้อมไหมพร้อม พี่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการรั่วหรือไม่รั่ว พี่คิดว่าอุดรอยรั่วแล้วทำให้มันสมบูรณ์อ่ะมันดีที่สุด และพี่คิดว่ามันเป็นลูกทุ่ง ที่ถ้าเผื่อจะพูดจริง ๆ แล้วเนี่ยนี่คือลูกทุ่งอีกแบบหนึ่งซึ่งกินจุ๊บกินจิ๊บมันไม่ใช่ลูกทุ่งที่จะต้องโอ้โห ใช่ไหมฮะ ต้องใช้เยอะนะพี่เขียนว่าเพลงนี้คุณเลือกถูกแล้วฉะนั้นพี่คิดว่าคุณน่าจะโชคดีสำหรับเพลงนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสามท่านนะครับพี่ไฮ
มาถึงลูกทุ่งสาวเชฟบะของเราบ้างนะฮะ
ค่ะ อุ้ยต้องบอกกันนะรักจริง ๆ เลย หนูเหมือนตุ๊กตางานวัดที่วิ่งมาตุ๊ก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  เป็นอะไรที่เก่งมาก เราทึ่งมากเลยน้องเขาร้องตรงจังหวะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะสำเนียงไม่ใช่ลูกทุ่งจริง น้องแยกประสาทได้ดีมากตรงที่ร้องลงจังหวะ แต่เต้นไม่เข้าจังหวะ หนูเก่งมากเลยลูกหนูไปด้วยกันได้ จุดสัมผัสมันไปได้ว้ายตายแล้วไม่เคยเห็น มันน่าเอ็นดู มันน่าเอ็นดูแล้วมันน่ารักแล้วน้องร้องไปจนจบแล้วลงจังหวะหมดเลยแล้วเวลาย่ำขาย่ำไม่เข้าจังหวะแปลกดี อันนี้เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ของวงการมากๆลูกขาเพลงลูกทุ่งมาร้องยากหนูร้องได้ชัดถ้อยชัดคำอาจจะไม่มีลูกคออาจจะไม่มีลูกเอื้อนความจริตของลูกทุ่งอ่ะดูแม่ลูกดูแม่ มันต้องฝึกฝนอันเนี้ยมันฝึกไม่ยากเพราะน้องเขาร้องเพลงเป็นอยู่แล้วแล้วหุ่นเขาก็ดี นะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ นะคะก็ยังไงก็พี่เชื่อว่าทุกคนที่ดูหนูอยู่เห็นความน่ารักแล้วก็ต้องเอ็นดูหนูเหมือนเจ้ดูอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม แล้วถ้าคุณ
ยังไงก็รักคุณแม่ค่ะ
เอาละฮะถ้าเอ็นดู BamBi นะฮะและอยากให้เธอได้ไปต่อในวันพรุ่งนี้แล้วก็ส่งคะแนนของคุณมาได้ครับทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข 5 แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลข 5 หลังจากนั้นกดโทรออกครับ หรือช่องทางล่าสุดกับแอปพลิเคชัน The Star 9 ที่ทำให้คุณสามารถโหวตได้อย่างรวดเร็วทางสมาร์ทโฟนของคุณ BamBi หมายเลข 5 ครับขอบคุณ BamBi มากครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปแล้ว2คนนะฮะช่วงหน้าเราจะกลับ